ที่ชอบในตัวแฟนคลับนะครับผมจริงๆเป็น
โชคดีเหลือเกินที่ฉันได้มีเธออยู่ข้างกัน
ถือว่าเป็นความพยายามของเขาละกันที่รู้สึกว่า เรา ทำงานที่ไหนเขาก็จะมาหาตลอดครับบางทีมาจากต่างจังหวัดหรือว่าบางคนแบบ
เธอทำให้คน อย่างฉัน
จะทำงานพวกเนี้ยวันนี้ก็แวะมาหาอะไรเงี้ยผมมาเติมแรงใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบอยากขอบคุณทุกคนที่แบบ
มีแรงจะก้าวเดินไปอีกวั น เธอคือคนที่สำคัญ
support มาตลอดครับผมจริงๆแบบว่ารู้สึกแบบ touch มากๆครับมากๆเลยโอ้
ให้รู้ว่ามีกันก็อุ่นใจ ต่อจากนี้ไป ได้ไหมขอเพียงให้เธอเดินไปด้วยกัน เธอคือรอยยิ้มของฉันในวันที่แสนเหนื่อยล้าและไม่มีใคร เธอคือเหตุผลที่ทำให้ใจของฉันเติมเต็มด้วยรัก แค่เพียงได้เห็นเธออยู่ตรงนั้น หัวใจก็มีความสุขทุกครั้ง แค่มีเธอข้างกัน ชีวิตฉันคงน่ารักขึ้นทุกวัน ชีวิตไม่เคยต้องเหงาเพราะมีเราอยู่ด้วยกัน มีเธอคอยปลอบโยนฉันในวันที่ท้อแท้และเหนื่อยใจ วันที่ลมฝนโปรยปรายข้างกายไม่เคยเดียวดายสักครั้ง มีเธอคอยรับฟัง เป็นบ้านที่แสนปลอดภัยโอ้ เธอคือรอยยิ้มของฉันในวันที่แสนเหนื่อยล้าและไม่มีใคร เธอคือเหตุผลที่ทำให้ใจของฉันเติมเต็มด้วยรัก แค่เพียงได้เห็นเธออยู่ตรงนั้น หัวใจก็มีความสุขทุกครั้ง แค่มีเธอข้างกัน ชีวิตฉันคงน่ารักขึ้นทุกวัน